ว้าว ขอบคุณนะคะ นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้เลย เก่งมากเลยจ้า เดี๋ยวหนูเอาคะแนนไปให้แม่ดูก่อนนะคะ แม่จะต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย เจ้านายสอบได้ที่เท่าไหร่เหรอ <laughs> เดี๋ยวฉันจะบอกแม่เดี๋ยวนี้ล่ะ แม่คะ คะแนนสอบออกมาแล้ว หนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะ ว้าว เก่งจังเลยลูกรัก ลูกรักของแม่เนี่ย เก่งมากๆเลยนะ อืม ว่าแต่ ที่แม่สัญญาเอาไว้ ว่าถ้าหนูสอบได้ที่หนึ่ง แม่ไม่ลืมหรอกจ้ะ นี่ไงที่แม่บอกเอาไว้ นี่จ้ะของขวัญสำหรับคนเก่งของแม่ ว้าว ขอบคุณนะคะ แม่น่ารักที่สุดในโลกเลย หนูรักแม่มากๆเลยค่ะ ทีนี้ต่อไปนี้ก็ตั้งใจเรียนให้มากขึ้นกว่าเดิมนะลูกนะ แล้วตอนนี้ก็กลับบ้านไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ปิดร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบกลับไป ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นจัง แม่ให้อะไรเป็นของขวัญนะ กลับบ้านดีๆนะลูกนะ ค่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว ของขวัญคืออะไรนะ เปิดเลย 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 ขอให้เป็น อันนั้นทีเถอะ อะไรหรอ เหมียว เธอก็รู้ว่าฉันอยากจะได้อะไร อะไรอะ นี่ไง ว้าว ตุ๊กตาแคร์แบร์ โอ้โห น่ารักมากๆเลย เป็นสีที่ฉันชอบด้วย อุ้ย น่ารักตะมุตะมิจริงๆเลย ฉันจะนอนกอดเจ้าแคร์แบร์ตัวนี้ทั้งคืนเลย แล้วเหมียวล่ะ เธอก็นอนใกล้ๆฉัน แต่ว่าคืนนี้ขอกอดแคร์แบร์ก่อนละกัน เอ๊ะ ตุ๊กตาแคร์แบร์หายไปไหนแล้ว เจ้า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 นาย อะไรเหรอ ข้างๆ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตุ๊กตาเจ้านายกลายเป็นคนแล้ว ไม่จริงอ่ะ เธอคือแคร์แบร์เหรอ สวัสดีจ้า ฉันคือแคร์แบร์เพื่อนรักคนใหม่ของเธอ ต่อแต่นี้เราจะเป็นเพื่อนกันนะ เอ้า เดี๋ยวก่อน ตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เธอเป็นตุ๊กตาหมี แล้วอยู่ดีๆเธอก็กลายเป็น คนเหรอ ใช่ เพราะว่าพลังอำนาจความรักของเธอทำให้ฉันมีชีวิตขึ้นมาน่ะ จริงดิ เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย ว่าแคร์แบร์จะมีชีวิตได้ อืมงั้นต่อแต่นี้เรามาเป็นเพื่อนรักกันนะ ได้ดิ งั้นงั้นตอนที่เธอเป็นตุ๊กตาเธออาจจะทำอะไรไม่ได้มากแต่ตอนนี้เธอกลายเป็นมนุษย์แล้วเดี๋ยวฉันจะพาเธอเที่ยวเอง ว้าวดีจังเลยว่าแต่เธออยากทำอะไรบ้างอะอยากไปเล่นไหม อืมเธอเคยเล่นสระว่ายน้ำไหม อืมจริงๆฉันก็ไม่ค่อยได้เล่นน้ำหรอกนะเพราะว่าขนของฉันเวลาโดนน้ำจะเปียกอะแต่ตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์แล้วใช่เธอเป็นมนุษย์แล้วเธอน่าจะเล่นได้นะนี่ไงถึงแล้วสระว่ายน้ำโอ้โหมีคนเล่นอยู่เพียบเลย ลองไปเล่นดูไหม อืมได้สิฉันจะรีบกระโดดลงสระเดี๋ยวนี้ล่ะอยากเล่นมาตั้งนานแล้ว ว่าแต่เธอว่ายน้ำเป็นหรอ อืมก็ไม่แน่ใจอะแต่คงไม่ยากหรอกมั้ง เอาละนะเดี๋ยวฉันจะไปเล่นเอ่อสิ่งนี้เรียกว่าอะไรนะฉันเห็นคนขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงมา สิ่งนี้เรียกว่าสไลเดอร์เฮ้ยระวังหน่อยนะว้าวสนุกจังเลย แล้วเธอล่ะไม่เล่นด้วยกันเหรอได้ดิเดี๋ยวฉันจะเล่นด้วยรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เป็นมนุษย์นี้ดีจังเลยนะ ฉันชอบจัง เจ้านายสไลด์ดีๆนะระวังเหมียวตกว้ายเหมียวไม่ค่อยชอบน้ำเลย <laughs> เจ้าเหมียวตลกจังเลย เห็นเธอมีความสุขฉันก็ดีใจนะแคร์แบร์ อืมแล้วเธออยากจะทำอะไรต่อ อ่าฉันเห็นตรงนั้นมีเอ่อเรียกว่าอะไรนะอันนี้อันนี้ฉันเห็นคนนั่งแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาด้วย อ๋อ สิ่งนี้เขาเรียกว่าชิงช้าน่ะ วิธีการเล่นเธอก็แค่นั่งแบบนี้นะแล้วก็ เอ่อ แบบเนี้ยจะพูดว่าอะไรดีอะ เอาเป็นว่าแกว่งไปแกว่งมาก็แล้วกันลองดูนะ ว้าวเราสามารถแกว่งเจ้าสิ่งนี้ได้ด้วยตนเองด้วยล่ะดีจังเลยนะ <laughs> สนุกใช่ไหมล่ะ ใช่ อืมเป็นอะไรอะแคร์แบร์ อืมอยู่ดีๆท้องของฉันก็ร้องโครกคราก โอ้โหแสดงว่าเธอต้องหิวแน่ๆเลยเอางี้เดี๋ยวฉันไปหาอะไรให้กินนะเป็นคนแล้วก็ต้องกินอาหารดีๆมีประโยชน์รอตรงนี้ก่อนนะอืม เฮ้ยพอ midori ไป รู้สึกเหงาจัง โอ้ตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะ นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะสีเขียวๆนี้เรียกว่าอะไรทำไมมีเยอะจัง ว้าวน่ารักจังเลยนี่จ้ะฉันให้เอาไปซื้อขนมกินนะ เออขนมคืออะไร ตรงนั้นนะจ้ะรีบไปซื้อขนมกินเลยร้านอยู่ตรงนั้น ร้านอยู่ตรงนี้เหรอ แต่ก่อนฉันจำได้ว่า เจ้านายคนเก่าชอบซื้อขนมที่นี่ แล้วก็ซื้อผักและผลไม้กินเป็นประจำ เพิ่งจะได้ชิมรสชาติจริงๆก็วันนี้ล่ะ อร่อยจัง <laughs> เอ๊ะ ฉันเดินมาไกลขนาดไหนกันนะ แล้วฉันอยู่ที่ไหนกัน
น้องสาว หลงทางปะจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่พาไปส่งเองนะ
ว่าแต่คุณเป็นใครอะคะ
ฉันก็คือพลเมืองดี แล้ววันนี้ฉันก็เห็นว่าน้องน่ารักมากๆเลย ฉันก็เลยอยากจะไปส่ง อ่ะ มามามานอนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
เออคุณจะทำอะไรนะ ช่วยด้วย นี่เจ้าบ้าทำอะไรแคร์แบร์ของฉันน่ะ
เอ้ยสวยแล้ว
ทำไม
อ่าน้องสาวไปเอ้ย
ไม่ต้องร้องนะแคร์แบร์เธอปลอดภัยแล้ว เจ้าบ้านั่น กล้าดียังไงถึงได้มาลักพาตัวแคร์แบร์ของเราแบบนี้ ไม่เป็นไรนะเธอปลอดภัยแล้ว ฉันขอโทษนะที่ปล่อยเธอเอาไว้คนเดียว
ไอ้น้องสาวมากับพี่เธอจ้ะ
เอาอีกแล้วมันอุ้มเราไปอีกแล้ว ช่วยด้วย
อย่าร้องได้ไหมน้องพี่ไม่ชอบเด็กขี้แย
หนูก็ไม่ชอบพี่เหมือนกันนะ
อยู่กับพี่น้องจะไม่ลำบาก อยู่กับพี่ พี่จะให้เล่น ไวไฟ ทั้งวันทั้งคืนเลย
ปล่อยนะ
ให้เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ที่ปลอดภัยนะน้องนะอยู่นิ่งๆ จะได้ไม่เจ็บตัว
ทำไมนายเป็นมนุษย์ที่ใจร้าย
ฉันไม่ได้ใจร้ายนะฉันเห็นเธอหิวฉันก็เลยจะหาได้ให้กิน
คือแต่ฉันไม่อยากอยู่กับนายอ่ะปล่อยฉันไปนะปล่อยสิ
ไอ้งั้นก็อยู่ในตู้ไปเลยไอ้น้อง น่ารำคาญชะมัดเลยนี่นะแช่แข็งซะเลย
ใจร้ายชะมัดเลย
ไอ้ฉันไม่ได้ใจร้ายก็เธอไม่ให้ความร่วมมือก่อนเนี่ยนะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยมาอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้ยขัดจังหวะชะมัดเลย
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยแคร์แบร์ของฉันเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรนะฉันมาช่วยแล้ว แคร์แบร์จ๋า ไม่เป็นไรนะ เธอโอเคดีหรือเปล่าอ่ะ ฉัน ไม่อยากเป็นมนุษย์อีกแล้ว ทำไมอ่ะ มีแต่สิ่งที่อันตรายเต็มไปหมด หมดเวลาของฉันแล้ว ลาก่อนนะ midori เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่นะ แคร์แบร์ของเรากลับเป็นตุ๊กตาแล้ว <laughs> ไม่นะ เพราะนายเพราะนายคนเดียวเลย แคร์แบร์ได้โปรดกลับมามีชีวิตเถอะนะ